สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ เมื่อวานนี้คุณสุไลฟ์สดเพื่อนๆที่อยู่ในช่อง YouTube ถามมาว่า หาคุณสุทั้งวันไม่เจอวันนี้ได้ไลฟ์ไหมคุณสุว่าไลฟ์สดไป ไลฟ์สดเมื่อวานวันนี้ก็เลยอัดวีโอให้นะคะ ก็เลยอัดเป็นวีโอเนาะ เดี๋ยวจะลง YouTube ให้นะคะ <laughs> อันนี้คุณสุใส่ สีชมพูนะคะสีไม่ได้ตรงกับวันนะคะ <coughs> แต่คุณสุก็ใส่หุ่นให้ตรงกับวันนะคะเป็นผ้าถุงฝ้ายเชียงใหม่เชียงรายเราเนาะเป็นผ้าฝ้ายนะคะและมีขีดข้างล่างนะคะตัวนี้ก็คือสวยตัวนี้ก็คือคุณสุใส่อยู่ข้างในนะคะ <laughs> คุณสุใส่อยู่ค่ะข้างใน สีแดงนะคะเป็นผ้าตัวเดียวกันนะคะแต่ตอนนี้คุณสุ ใส่ให้มันเข้ากับ เสื้อที่คุณสุเสร็จใหม่นะคะตัวนี้ก็คือคุณสุตั้งเป็นดอกเข็มเพราะว่ามันดอกเล็กๆนะคะคุณสุก็ดีไซน์ตรงชายแขนกับชายเสื้อใหม่นะคะ ก็ให้มันเข้ากันเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นช่อๆเล็กๆ <laughs> สามรวบเขาจะคล้ายกับดอกแก้วแต่ดอกแก้วนี่ก็คือเขาจะสี่ช่อนะคะ เขาจะสี่ช่อแล้วเขาก็จะมีขาให้คือดอกแก้วคือเขาจะห่างฝาเห็นไหมคะเขาจะดูห่างฝาแต่ตัวนี้เขาจะถี่ฝา แต่เทคนิคคล้ายกันมากอันนี้แค่3จีบนะคะ3จีบเทคนิคใกล้เคียงกันมากนะคะถักง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากให้คุณสุสอนลายนี้ก็บอกมานะคะคุณสุก็จะสอนลง YouTube นะคะคือลาย ดอกมะเขือนะดอกมะเขือดอก เมื่อกี้ใช้หลานไปเก็บดอกลีลาวดีสีชมพูมาให้ โอ้ปั่นไปตั้งนานเราก็นึกว่าคงจะได้ 4-5 ดอกที่ไหนได้ถือมาดอกเดียวเล็กๆยืนให้ยา โอ้ยไม่ว่ากัน เด็กก็คือเด็กเนาะเด็กก็คือเด็กนะเขาก็คงแต่เขารู้ว่าย่าเอามาทำอะไรคือเขารู้ระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะว่าย่าเอามาเสียบผมวันนี้คุณสุใส่สีชมพูชมพูกะปินะคะสีกะปิสีกะปินี่ก็คือชมพูเนี่ย ชมพูตัวนี้คือเขาชมพูแป๊ดไงเขาชมพูชมพูชมพูเข้มนะเขาชมพูเพราะเขาชมพูคือตัวเราต้องใส่ผ้าถุงดอบสีดำลงไปก่อนแล้วก็ ตีนค่อยสีชมพูก็ได้หรือไม่ก็สีบานเย็นหรือไม่ก็สีกะปิสีอะไรก็ได้สี จีบบัวสีอะไรก็ได้นะคะแต่ต้องให้มันดำไปก่อนก็คืออย่าให้มันชมพูลงมาเลยถ้าชมพูลงมาเลยอ่ะมันจะแบบ คือมันจะโอ้โหนะ ก็เหมือนแดงตัวนี้คือเสื้อมันแดงแดงนะคะคือ คือตัวนี้เขาเป็นหัวเทาเห็นไหมคะเทาเขาเทา drop ก่อนแล้วเขาก็มาเทาแดงเห็นไหมคะมีดำคาดเงี้ยคือเขาจะ drop ก่อนแล้วก็มีตีนจกเป็นสีเทาแล้วเขามีแดงแสมเงี้ยคือถ้าแดงไปเลยก็ไม่ได้นะคะ คือดูแล้วไม่งาม <laughs> ดูแล้วไม่งามเนาะ เสื้อตัวนี้ก็คือคุณสุถักออกแบบให้พี่ที่อเมริกานะคะก็คือ ดอกมะเขือนะคะอก35 36และใส่สบายคุณสุก็หลวมอยู่นิดนึงนะคะแต่ก็ใส่สบายสบายก็โอเคนะคะใส่สบายแขนก็พอดีแต่ที่จริงคุณสุจะทำให้พี่เขาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแขนที่ลงมาจากนี้แล้วก็มากระดิ่งตรงนี้นะคะเพื่อเรียกแขนสี่ส่วนอันนี้คือแขนสามส่วนเนาะคุณสุจะทำลงมาเองนะคะ อีกสักตัวหนึ่งนะคะคือเก๋ๆแต่ถามว่าคือดอกแก้วเนี่ยคือเวลาเขาใส่เขาจะสบายนะคะเพราะว่าช่องไฟเขาห่างกันหน่อยนะคะแล้วก็รวบเขารวบก็คือ4ช่อนะคะอันนี้3ช่อนะคะ3ช่อรวบอันนี้4ช่อรวบแต่เทคนิคเขาใกล้เคียงกันนะคะไปกับ2ลายแค่นั้นเองนะคะไปกับ2ลายแต่ดอกแก้วเขาจะง่ายฝ่านะคะแต่ดอกแก้วทำชายแบบนี้เขาจะเก๋ฝ่าเขาจะขายฝ่านะคะดูสวยฝ่านะคะ แต่ถ้าตัวนี้ ก็ลายนี้น่าจะโอเคฝ่านะคะ โอเค วันนี้ก็คุยกับคุณสุแบบคนชอบถักนะคะคือเราชอบถักเราก็คุยกันแบบชอบถักนะคะ นี่ก็คือด้านหลัง นะคะโอเค ตอนนี้คุณสุจะมาคุยเรื่องใบเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์นตัวเขียวมะนาวเนาะเขียวมะนาว
ไปเที่ยวบึงกาฬไปอันแก้บนเขาบนที่ยังเอาไว้เขาเรียกไปแก้บน
สุอัดวีโออยู่ <laughs> อัดวีโออยู่จะเข้าด้วยแล้ว <laughs> โอเคตอนนี้เราก็มาคุยกันเรื่องใบเฟิร์นนะครับ ใบเฟิร์นเขียวมะนาวเนี่ยก็คือคุณสุก็เชื่อมรักแร้แล้วก็ถักไปกับ5รอบนะคะ อันนี้คือถักไปจับเนาะ ถักไปกับ5รอบนะคะแล้วก็รอบที่6ก็เชื่อมนะคะตอนนี้คุณสุก็ทำเป็น ทำให้พี่เขาก็จะอก36นะคะอก36 37 35อะไรคือน่าจะประมาณนี้นะคะพอเห็นพี่เขาบอกว่าเท่าๆคุณสุเนาะแต่ลี่เขาก็จะออกมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะสวยนะคะพอดีเมื่อวานนี้คุณสุไปเจ็บชายเสื้อ ต่อดอกนะคะก็เลยวันหนึ่งทั้งวันเลย <laughs> ทั้งวันเลยไม่ต้องทำอะไรคือเจ็บทั้งวันเพราะมันเป็นไหมเส้น18ใช่ไหมคะเส้น18สีชมพูคุณสุคือเสื้อมันยาวแค่ 20เวลาคนอก40เนี่ยมันจะดันขึ้นแล้วมันจะลอยมันจะเขินแต่ถ้าคุณสุใส่ได้20แต่ถ้าคนอก39 40ใส่ไม่ได้มันจะเขินขึ้นมาทันทีแล้วก็จะลอยนะคะคุณสุก็เลยอยากอะไรก็ต่อไป2นิ้วให้ <laughs> คิดว่าจะต่อลายไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าดอกมันจบไปแล้วใช่ไหมคะคุณสุเลยดีไซน์ลายขึ้นมานะคะถ้าเพื่อนอยากชมก็เข้าไปดูในเพจของคุณสุนะคะ โอเคถ้างั้นก็รอชมตัวใบเฟิร์นตัวนี้นะคะใบเฟิร์นตัวนี้ตัวใบเฟิร์นวันนี้ก็อาจจะเป็นคอปาดหรือคอกลมเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ ทีนี้เรามาคุยเรื่องกาสลอง กาสลองตัวนี้ก็ยังไม่ไปไหนนะคะแต่ก็แขนก็ประเจาะขึ้นมาแล้วละนะคะกำลังจะทำแขนนะคะแขนลายแบบนี้นะคะ กำลังจะทำแขนนะคะ แขนข้างหนึ่งนะคะ ก็ใจเย็นๆล่มๆเนาะเดี๋ยวคอกับแขน <laughs> ถ้าทำจริงก็วันเดียวนะแต่ว่าทำนู่นทำนี่ค่ะทำนู่นทำนี่ก็วางๆเนาะก็วางๆเมื่อกี้คุณสุนั่งตอนเช้าก็กำลัง ถักไล่คอ คือไล่เจ็บคอนะคะคือไล่เจ็บคอ คอเนี่ยนะคะถ้า ก็คล้ายๆอะไรนี้นะคะคุณสุก็วิ่งวิ่งวิ่งโซ่4 2รอบแล้วก็4สลับ3รอบหนึ่งตอนนี้กำลังวิ่ง4สลับ3แล้วต่อไปคุณสุก็จะวิ่งโซ่3นะคะโซ่3เสร็จคุณสุก็วิ่งโซ่2มีเพื่อนถามว่าทำคอยังไงให้กลมและให้สูงขึ้นมาด้วยถ้าเราอยากให้คอสูงขึ้นมาด้วยนะคะเราวิ่งโซ่5ก่อนโซ่5โซ่4โซ่4แล้วก็โซ่4สลับ3แล้วก็โซ่3สลับ2อะไรอย่างเงี้ยนะคะไล่ไล่ไล่เขาขึ้นมาลดแต้มคือจากแต้มเยอะ แล้วเวลามันเป็นอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะเวลาล้างมาเดี๋ยวเขาก็จะล้างขึ้นมาเองนะคะเดี๋ยวเขาจะสวยเองนะคะ ก็คืออย่าเพิ่งตกใจนะคะเวลาเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวบางคน ก็คืออย่าไป ล้างเขาทีเดียวมันโซ่3เลยอันนั้นไม่ได้นะคะแต่ถ้าคอมันแคบอยู่แล้วถ้าเราหาแล้วคอมันแคบหลายคนคอแคบแล้วเราก็สามารถที่จะ วิ่งโซ่3ได้เลยหรือ3สลับ2แล้วก็2เลยอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็เจ็บคอได้เลยแต่ถ้ามันฟ้างขนาดนี้นะคะอันนี้คุณสุวิ่งไปแล้ว3รอบนะคะก็คือ4 4แล้วก็4 3นะคะตอนนี้กำลัง4 3นะคะแล้วต่อไปคุณสุก็จะวิ่ง3แล้วก็วิ่ง3 2นะคะแล้วก็วิ่ง2แล้วก็ค่อยเจ็บนะคะเขาออกมาก็จะสวยทันทีนะคะพอดีเวลามันหมดก็10 โมงแล้วก็เลยนั่นเลยนะคะส่วนชายก็ เจ็บชายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณสุ
แต่บ่แตกมันก็ย่างไปซื่อๆนี่ล่ะ
<laughs> เพื่อนบ้านเดินค่ะ เดี๋ยวคุณสุก็จะรีดแขนนะคะ แขนเนี่ยโอเคแล้วนะคะเหลือแขนข้างหนึ่งแต่คุณสุก็ทำคอก่อนแล้วก็ทำแขนอีกข้างหนึ่งนะคะคิดว่าน่าจะม่วงกับเขียวก็น่าจะเสร็จพร้อมกันนะคะ น่าจะวันนี้นะคะ น่าจะวันนี้นะ <laughs> ก็จะพยายามนะคะรอกันหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วก็จะขึ้นอีกนะคะ ขึ้นอีก4ตัวนะคะ ก็จะให้พี่เขาอีก2ตัว เพราะตอนนี้พี่เขาเพิ่งได้4ใช่ไหมคะ อีก2ก็เป็น6นะคะ ก็คือจะไล่ทีละคู่ทีละคู่ไปเลยนะคะ โอเค ก็จะทำแขนทรงนี้ให้พี่เขาด้วยตัวหนึ่งนะคะ ทรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ทรงแขนสี่ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะดีไซน์ให้เลยนะคะ ดีไซน์ออกแบบ แต่คุณสุถ้าคนไหนที่บอกว่า คุณสุถักไปเลยลายไหนก็ได้สีไหนได้คุณสุจะสามารถดีไซน์ได้นะคะ ดีไซน์ขึ้นมาได้ แต่ถ้ามาบอกว่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคุณสุก็ต้องถักตามนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ใหม่ๆเลยก็คือบอกว่าคุณสุอะไรก็ได้ <laughs> สุจะสโลว์ทันทีนะเดี๋ยวต่อคลิปหน้านะคะ ต่อคลิป2เนาะ